สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับแบทแมนสื่อสารนะครับ จันทบุรี วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นตัว ICOM นะครับ IC-V86-T นะครับ product ใหม่ของค่าย ICOM นะครับ ญี่ปุ่น Japan แท้ๆนะครับ ตัวนี้เป็น product ใหม่นะครับ เดี๋ยวเปิดมาดูกันเลยนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็เป็นคู่มือบอกว่า ICOM โลโฮโลแกรมติ๊กเกอร์แท้ที่ติดมาจากเครื่องเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูในเครื่องกันนะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆ แล้วก็คู่มือภาษาไทยนะครับ ที่จัดทำโดยบริษัทยีซิมอนผู้นำเข้า เครื่อง ICOM ที่มีศูนย์บริการและมีอะไหล่นะครับ ในประเทศไทยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แกะจากถุงเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ เป็น IC V86T นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ที่เมื่อสักครู่ดูนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยครับโฮโลแกรมนะครับ ที่บอกว่าเป็นICOM นะครับ กับโฮโลแกรมของ GSR นะครับ แล้วก็หมายเลขทะเบียนนะครับ ต้องลงท้ายด้วย 0022 เท่านั้นนะครับ ท่านซื้อ ICOM นะครับ แท้ๆ ท่านดูเลยครับ ต้องลงท้ายด้วย 0022 เท่านั้นนะครับ ถ้าท่านไม่ได้ลงท้ายทะเบียนว่า 0022 ตา NTCD ของกสทช นั่นหมายความว่าท่านซื้อเครื่องที่ไม่มีศูนย์บริการหลังการขาย ท่านซื้อไปท่านก็จะไม่ได้บริการหลังการขายนะครับผมจะเน้นทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็นของนอกนะครับ ของแท้ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็มีมกนะครับ แล้วก็มีโฮโลแกรมของตัว y i s i m o n Radio นะครับ GSR นะครับ แล้วก็บอกค่าของแบตต่างๆนะครับ เป็น BP 298 นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ความจุนะครับ 2,250 นะครับ 2,250 นะครับ เดี๋ยวผมชี้ก่อน เดี๋ยวผมหาก่อน ตาผมก็ดีเหลือเกินด้วยนี่ครับ 2,250 นะครับ ไอตัวนี้เขาบอกว่า min ก็คือน้อยสุดนะครับ max นะครับ 2,250 นะครับ ญี่ปุ่นเขา warranty มามี min กับ max นะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ไฮไลท์ก็มีที่เสาอากาศยางนะครับ ซึ่งเป็นเสาอากาศยางตัวแรงของญี่ปุ่นนะครับ มาเห็นไหมครับ ยาวนะครับ ตัวนี้รองรับความถี่ที่ 144 ถึง 147 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตามที่ได้รับอนุญาตจากกสทช ส่วนท่านอื่นๆที่ถามมาว่าจะไปใช้ย่านความถี่นู่นนี่นั่นได้ไหม ได้ครับ เดี๋ยวเราปรับจูนได้นะครับ ก็ว่ากันไปหลังไมค์นะครับผม นี่นะครับ คลิปหลังมานะครับ ฝาปิดไมค์นะครับ ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ของแท้ซีลมาจากนอกจากญี่ปุ่นนะครับ แท้ๆ ฝาปิดไมค์นะครับ ที่จะมาปิดรูไมค์ตัวนี้นะครับ ต้องปิดก่อนนะครับ เครื่องถึงจะกันน้ำได้ตามมาตรฐาน IP54 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาย่อยหัวข้อ IP54 ว่าคืออะไรอีกนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของแท่นชาร์จนะครับ ซึ่งจะมารองรับของแบตเตอรี่ตัว BP 298 2,250 มิลลิแอมป์เมื่อสักครู่เป็น BC 240 นะครับ โลโก้ GR นะครับ เหมือนเดิมครับของแท้นะครับ ตัวนี้มีตัว เขาเรียกว่า ช่วยถนอมเรื่องของแบตเตอรี่ on off เห็นไหมครับ เปิด on off ไว้ ปกติถ้าเรา off ก็คือเหมือนแท่นทั่วไปธรรมดาเรา on ไว้ก็จะช่วย ถนอมแบตเตอรี่ค่อยๆชาร์จเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีหม้อแปลงนะครับ นี่เราแกะออกจากกล่องใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะค่อนข้างจะมีอุปกรณ์มาให้เยอะนะครับ นี่ผมแกะให้ดูนะครับผม ตัวนี้จะมี แท่นชาร์จ wall charge นะครับ ที่มาอยู่ในชุดนะครับ อยู่ในชุดนี้ นะครับ ก็มาดูกันนะครับ แล้วก็เป็นหัว ที่ไว้ต่อนะครับ บางที่เป็นหัวแบบ ตัวชาร์จนะครับ ก็เสียบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ปลดออกนะครับ ใส่ชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ มาไม่ต้องตกใจนะครับ ชาร์จใส่เข้าไป เขามาตรฐานของเขาดีจริงครับ นะครับ ผมทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่า มันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นรุ่นน้องของ ICOM V80T นะครับ Minor Change มานะครับ พัฒนาข้อบกพร่องต่างๆของเครื่อง V80T นะครับ แต่พวก Keypad หรือว่าแบตเตอรี่อะไรมันก็ยังใช้ของ V80T ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาอัปเดตมา อัปเกรดมาไม่อัปเดต อัปเกรดมาเป็นแบตเตอรี่ที่มีแอมป์มากขึ้นรองรับการใช้งาน เพราะกำลังส่งเนี่ยมหาศาลเหลือเฟือนะครับ อยากได้กำลังส่งเท่าไหร่มันก็ไปได้ตามใจฉันนะครับ ตามที่กสทช.อนุญาตนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อยู่ที่ท่านแล้ว ตามใจท่านปรารถนานะครับ เรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ตามสไตล์ของมันนะครับ ความถี่ก็ตัวนี้ 144 ถึง 147 ตามมาตรฐานของกสทช.ที่ตรวจรับรองมาให้จำหน่ายในประเทศไทยนะครับผม ดูโดยรอบๆนะครับ บนล่าง ซ้ายขวานะครับ ลำโพงดังมากนะครับ เราเร่งเสียงได้นะครับ กดมอนิเตอร์ ดังมาก 1,500 มิลลิวัตต์นะครับ ความดังของเขานะครับผมกำลังส่งมหาศาลเหลือเฟือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าใช้อีกตัวนะครับสำหรับ V86T นะครับ ออกมาก่อนสงกรานต์วันนี้เรามารีวิวเนี่ย เรามารีวิวกันหลังสงกรานต์ละ เพราะว่าพอดีผมก่อนสงกรานต์งานผมค่อนข้างเยอะมาก ไม่มีเวลามารีวิวให้พี่ๆน้องๆดูกันเลยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวกันหลังสงกรานต์เนาะ ก็ออกเปิดตัวกันตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เลยนะครับ ตัวนี้ก็รองรับการใช้งานได้อยู่แล้วนะครับผม ส่วนเรื่องของการทดสอบต่างๆ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวต่อไปคลิปต่อไปอีกนะครับ คลิปมาทดสอบกำลังส่งนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำรีวิวตัว ICOM IC-G88 ไว้นะครับ คลิปมากันละอองน้ำกันน้ำกันนะครับ ผมมีคลิปให้ดูผมจะทำต่อไปให้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันก่อน ส่วนมีคำถามอะไรคำถามมาว่า เครื่องเป็นเครื่องของประเทศอะไร ผมตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ ญี่ปุ่น อุปกรณ์ที่ให้มาท่านซื้อกับแบทแมนสื่อสารเนี่ยท่านได้แบตเตอรี่แท้ๆจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ผม warranty เอาไปใช้ไม่ได้มาจากญี่ปุ่นท่านเอามาคืนผมเลย ผมให้ราคาเต็มกลับไปให้คูณอีก 5 เท่าไปเลยนะครับ เพราะว่าแท้เราบอกแท้ครับ เทียมเราบอกเทียมก๊อปเกรด A เราบอกก๊อปเกรด A นะครับ สินค้า product แบบไหนเราไปอย่างนั้นนะครับ เราไม่มีการมาโกหกกันนะครับ อะไรดีเราบอกดีนะครับ อะไรที่เกรดรองลงมาเพื่อประหยัดเพื่อ save เรื่องของตัว กำลังก็ปรับไปตามกำลังของลูกค้าต่างๆนะครับ ผมก็จะมีหลายเกรดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบตแท้แน่นอนจากญี่ปุ่นถามกันมาใน inbox ของเพจนะครับของแบทแมน สื่อสารนะครับ หรือว่าจะเป็นเพจเฟซบุ๊กของแบทแมนอาณาจักรสื่อสาร หรือทางไลน์หรือไลน์แอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ติดต่อมากันเยอะนะครับ ก็มาถามกันเยอะ ผมก็เลยให้คำตอบไปตามนี้เลยนะครับ มีอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วส่วนเรื่องของรีวิวอย่างอื่น เดี๋ยวผมทำให้เพิ่มเติมนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับแบทแมน Facebook นะครับอาณาจักรสื่อสารแบทแมนอาณาจักรสื่อสารนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ 0817828699 นะครับ หรือ Line นะครับ Batman_lang หรือจะเป็น Line แอดก็ได้พิมพ์ตัว A นะครับที่เป็นวงกลมนะครับแอดนะครับ แล้วก็พิมพ์แบทแมนก็จะเข้า Line แอดผมแล้วนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมยินดีนะครับแบทแมนสื่อสารจันทบุรีนะครับ ในขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรีวิวของผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ